สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้พวกเรามาแสดงบทละครสมมุติการเจรจาค่าจ้างและสวัสดิการค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสิริพร คุณอานันต์ วันนี้ฉันมารับหน้าที่เป็นตัวแทนพนักงาน เพื่อสะท้อนความคิดเห็นเกี่ยวกับค่าจ้างและสวัสดิการค่ะ
สวัสดีค่ะคุณการทาง เอช อาร์ ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นของพนักงานค่ะ
ใช่ครับ เราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าพนักงานมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องนี้
ตอนนี้ค่าครองชีพเพิ่มขึ้นมาก ทั้งค่าอาหาร ค่าเดินทาง และค่ารักษาพยาบาล ทำให้เงินเดือนที่ได้รับเริ่มไม่เพียงพอค่ะ
เข้าใจค่ะ ข้อมูลนี้สำคัญมาก เราจะรวบรวมค่าจ้างมาตรมาตรฐานในตลาด และผลประกอบการของบริษัทมาพิจารณาอย่างเป็นธรรมค่ะ
ใช่ครับ บริษัทอยากปรับค่าจ้างให้เหมาะสมและเพิ่มสวัสดิการที่จำเป็น เช่น ค่ารักษาพยาบาล และสนับสนุนทุนการศึกษาบุตร
นอกจากนี้พนักงานบางส่วนอยากได้สวัสดิการเพิ่มเติม เช่น วันลาพักร้อน หรือเงินช่วยเหลือค่าขนส่งค่ะ
สิ่งเหล่านี้เราจะรวบรวมเป็นข้อเสนอและนำไปวิเคราะห์งบประมาณค่ะ เพื่อให้ได้สิ่งที่เหมาะสมกับทุกฝ่ายค่ะ
เราจะพิจารณาทุกข้อเสนอครับ เพื่อให้พนักงานมีแรงจูงใจและขวัญกำลังใจในการทำงานครับ
ขอบคุณค่ะ หากบริษัทให้ความเป็นธรรม พนักงานทุกคนก็พร้อมทุ่มเททำงานเต็มที่ค่ะ
วันนี้ถือว่าเราได้สรุปข้อเสนอในเบื้องต้นเลยนะคะ ดิฉันจะสรุปผลและแจ้งพนักงานอย่างเป็นทางการค่ะ
ใช่ครับ การร่วมมือของทุกฝ่ายคือกุญแจสู่ความสำเร็จขององค์กรครับ
สรุปบทละครเรื่องนี้นะคะ พนักงานมีสิทธิแสดงความคิดเห็นและผู้บริหารควรเปิดใจรับฟังอย่างอย่างจริงใจ การพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาสร้างความเข้าใจระหว่างพนักงานกับผู้บริหาร ข้อคิดนะคะ เมื่อทุกฝ่ายเปิดใจให้รับฟังกัน การแก้ปัญหาก็เป็นไปได้อย่างราบรื่น ดิฉันขอจบการการแสดงละครเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ